สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะ พี่แจ็คจะแกงผักรวมนะคะแกงผัก
ใส่ ใส่นี้ด้วยใช่ไหม
ใส่ปลาย่างนะคะ
ไอเนี้ย
นี่คือ300ใส่ ตะไคร้ด้วย ใส่ปลาย่าง295 บาท อย่าใส่เยอะ
พอแล้ว
อันนี้เรียกว่าปลาช่อนปกติเราจะใส่แต่ปลาสวาย อันนี้ปกติเราจะใส่แต่ปลาสวาย วันนี้เปลี่ยนมาเป็นปลาช่อนย่างเตาฟืน พี่เหนื่อย นะคะเดี๋ยวพี่จะเริ่มแกะปลาก่อน
พอไหมอ่ะ
โอ้ตำกระเทียมตำพริกก่อนมาดูมาดูมาดู
ไม่ไม่ไม่ ต้องตำพริกก่อนพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่
ค่ะ
ละเอียด
พี่จะแกงสองหม้อนะคะไม่เอารสแล้ว เบิร์ดพี่แกงสองหม้อเบิร์ด ครับ เอายังไงดีวะ อุ้ยปลาช่อนน่ากินมาก
โม
ก็ดูดิ ทิ้งอันนี้ก้างทิ้งเลยนะคะทิ้งก้างก่อน อ่ะ อันนี้พี่จะตำแกงอันนี้ก่อน แกงหม้อนี้ก่อนไปดูเบิร์ตต้มน้ำแล้วเนาะ
ต้มแล้ว
เอาไปใส่เลยลูกอันนี้ไปใส่ก่อนเลย
น้ำยังไม่เดือดเลย
ให้ลูกค้านั่งรอ5 นาทีลูก เอานี้ไปใส่ เอาเร็วๆอาจารย์พอละหอมแดงอ่ะไม่ต้องเยอะ
พอแล้ว
เอาพริกอีกนิดนึง อันนี้แกงหม้อแรกก่อนแล้วข้าวสวยข้าวเหนียวมีไหม
ไม่มีไม่ได้ซื้อ
บัตซี่ มาหาป้าแจ็คก่อน ลูกค้ามา4 คนให้รอก่อนแล้วก็จัดช่างลูกสาว บอกพี่บอลว่าลูกสาวเขาว่าเขาเคยตัดกับใครก็ไม่รู้ ไปเลยลงไปข้างล่างเลยลงไปเลยแล้วเอาเงินน่ะวิ่งไปซื้อ ข้าวเหนียวเป็นไหม ร้านตรงข้ามเราอ่ะอยู่ตรงข้ามเราอ่ะ ตรงข้ามเราอ่ะที่เราไปเดินในซอกกันอ่ะ เดินแต่ข้ามถนนเป็นไหมลูก เอาข้าวเหนียวให้ป้าแจ๊คแล้วก็บัชชี่จะกินข้าวเหนียวไม่ได้ไหม เอาข้าวเหนียวร้านนั่นอ่ะเอา10เอา60 บาท แล้วก็เอาข้าวสวยมาให้พี่เบิร์ดกับพี่โจ้ด้วยเอาไหมคะเอา10 บาทเอาข้าวสวยมา20เอาเดี๋ยวไปเลยลูกไปเลย อ่ะตะไคร้เร็วๆอาจารย์สองหัว รีบนะคะ ไอ้เบิร์ดเอาผักมาเอาตะกร้านี้มากันเอาถ้วยมาไม่แก้กระมังอยู่ไหนพี่จะแบ่งผักแกง โอ้ยกูจะเป็นลม ลูกค้าก็เต็มบ้านข้าวก็หิว ลูกค้ารอก่อน หิวอีดอก มาเร็วๆเอาอีกเอามึงว่ามึงตำ พี่จะแบ่งผักก่อน แกงผัก โอ้โห อันนี้ล้างยังครับ
สามน้ำแล้ว
สามน้ำ
ผมชอบล้าง
ถ้าอย่างนั้นแกงให้พี่ก่อนเนาะเอาชีวิตพี่รอดก่อนนะคะ
หาน้ำปลาร้ามา
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าอะไรก็ได้
อ่ะ ยังไม่รับเอาเบิร์ดไปรับก่อนก็ได้ไป แกงหม้อสอง มึงจะโทรทำเฮียอะไรบ่อยๆวะกูอยู่นี่ เดี๋ยววันหลังซื้อมาใส่ใหม่นะคะ เอาผักชะอมอีกหนึ่งมัด
ไม่สองมันเยอะแล้วนะ
นี่อีกนิดนึง
ไม่ใช่ไม่แบ่งอ่ะนี่เยอะแล้วนี่
สองรอบนะวันนี้กินข้าวสามมื้อนะไอ้สองมื้อนะคะ หนูเอาน้ำพริกน้ำปูมาให้ป้าแจ๊คก่อน หิวมาก ปลาช่อน295 บาท
เราจะเพิ่มความนัว ของซุปนะคะทุกคน โดยการใส่ผงชูรส
เร็วๆลูกค้าพี่สะใกล้เสร็จแล้ว พี่อยากร้องไห้ว่ะ อาจารย์อยากให้น้องยกนะน้องไม่แข็งแรงนะคะน้องเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อ่ะ เทใส่หม้อนะพี่ให้หม้อไปไม่กี่ล้างอ่ะ หม้ออยู่ไหนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่กินก่อนอันนี้เดี๋ยวค่อยต้มทีหลัง
แกงเลยพร้อมกัน
ครับพี่มา
ไปรับโทรศัพท์ลูกเร็วๆทัพพีอยู่ไหนเร็วๆ บัชชี่ไปรับโทรศัพท์ก่อนลูก อาจารย์เทใส่หม้อเลยนะ บัชชี่รับโทรศัพท์เป็นละ อาจารย์มันจะเข้มข้นไหมนะปลาวา
ไม่รู้อ่ะ
เอาช้อนมาให้พี่หน่อยเดี๋ยว พี่ไม่มีเวลาจริงๆนะพี่ขอร้องเลย
ก็ไม่บอกว่าปลาร้าไม่มีก็บอกซื้อ
ปลาร้าไม่มีลืมไงลืมบอกไง
เออ
คนทำงานเนาะจะให้มานั่งสนใจปลาร้าหีแตกอะไรก็ไม่รู้
ก็เหมือนพี่ว่าผมเมื่อวานอีโจ้กูสั่งมึงเห็นไหม
ยีดอกกูบอกให้ซื้อของลืม
เออ
อาจารย์อ่ะ แล้วเอาก่อนแล้ว กูไม่สนใจใครแล้ว โอเค อะไรมาปิดไว้ด้วยลูก เอาไปวางเออ ปลาช่อน
ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ไม่มา
ตีคนอื่นยังตีได้
ผมไม่ได้ตีเลย ผมไม่ชอบตีผมชอบดัน ตามจนละเอียดแล้วมั้งเนี่ย
มา พอแล้วลูก มาใกล้ๆ
โอ้ย
เอา รีบ อร่อย สุดๆ ถ้าเรามีน้ำมูก
ฮะ
หอมแดง ลดได้
แล้ว
อะไรฮะ
ตัดอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้
อ่ะภาคนรกมา สูดซาดสูดซาดภาคมา
จบแล้ว เงียบสนิทให้มาก จบแล้วเลย
ปลาช่อนจะอร่อยกว่าปลาสวาย
เอาแล้ว
บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆใน YouTube สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะปลาช่อน เพจตลาดนัดหัวดอ